สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เป็นยังไงน้องโฟกมี challenge อะไรที่จะมาทำกัน
เป็นตั้งขวดนะครับ
โยนขวดให้ตั้ง
ถ้าใครตั้งได้แก้วก็จะเหยียบไป อย่างสมมติว่าผมตั้งได้ แก้วก็จะเหยียบไปทางนี้ ไปหาทางพ่อ
อย่างนี้
ใช่ถ้าสุดปุ๊บ
อย่างนี้อย่างนี้ พอสุดปุ๊บใครแพ้ก็กิน
พ่อก็กิน ใช่ครับ
เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้ก็ไปอย่างของโฟกอย่างนี้
ใช่ครับ
อย่างนี้
สุดนี่ผมก็กิน
มันจะไปยากเลยตั้งขวดก็ตั้งเลยเนี่ย โยนเหรอ
ขอโยนแบบ
โยนอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ประมาณนั้น
โอ้ เอาอย่าห้ามซ้อมอย่างนั้นน่ะ
ห้ามเหรอ
ง่ายนิดเดียว
มาเรามาลองกันเลย
เนาะ เอาเริ่มหรือยังมันใกล้
หนึ่งสองสามเริ่ม
โอเค โอ้โหโยนไปเลยไม่ต้องรอนะครับ ใครโยนเร็วกว่า
ใครเริ่มโดนกิน
ใครล้มโดนกิน
เฮ้ยไม่มีใครล้มเลย เอ้ยไม่มีใครตั้งนะ
นี่อ้าว
อ้าวกลับไปกลับไป
โอ้ โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
สู้สู้
อุ้ย
สู้ไป
มา
เฮ้ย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 
สู้เลยสู้เลยสู้สู้
นี่เนี่ยไปอีก
สู้เลย
เอ้ยโอ้
มา เอาจริงละ
เอาจริงละนี่ก็เอาจริงละ โอ้โห ถึงตรงไหนอย่าไปคุย
อุ้ย
ตูดมันกลมหรือเปล่า
มาไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะยังไงนั่น ไป
ไป
ต่อไปยาวๆพี่
ยาวๆไปเลย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย โดนตะมั้งน้องไก่เอ้ย
บอกแล้วให้เอาเบาๆเอาแรงๆสักงั้น
อะไรนะพูดว่าไงนะ
เอาเบาๆเอาแรงๆซะงั้น
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น
ว้าวกลับไป อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว
เอ้า ไม่กลัวแล้ว โอ้โหเหนื่อยนะ เฮ้ย เฮ้ยเอามั่งแล้วครับเฮ้ย กลับมาคืนมาอีกแล้ว นี่ นี่ ผมรู้หลักแล้วครับ จังหวะที่โยนผมรู้แล้ว
กลับไปไหน
รอแล้วไง
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วเนี่ย
ไม่ตั้งแล้วอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ตั้งแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
อ้าว โอ้
มา น้องไกด์โรยเกลือหน่อยครับโรยเกลือให้อาหมีหน่อย
เอาโดนซะแล้ว หยิบเกลือใส่หน่อยครับ โอ้โหโดนซะแล้วเรา
โอ้โหไกด์แกล้งเลย
โอ้โหพอแล้ว เยอะเกิน น้องไก่กินก่อนนี่นะครับน้ำมะนาวนะครับน้ำเลมอนนะฮะอ้าว
ใส่เกลือเองอ่ะกินเลย
โอ้ ทีเดียวหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
กินได้หมดเลยครับ
โอ้โห
บึก
แพ้ซะจนได้เราหรือเรามันจะแก่แล้ววะ มาครับ เชียร์
เป็นไงครับ
หวาน รับประทานง่าย <laughs> ลาไปก่อนครับ